ครับวันนี้ก็เข้ามาเช็คแปลงนะครับ หลังจากที่โดนพายุ นะครับเมื่อคืนก่อน นะส่วนผมก็โดน พายุนะครับ พัดโค่นไป จำนวนสิบต้นนะครับ ประมาณสิบต้น นะดอกกำลัง สวยๆเลยนะครับ โซนนี้ โซนที่กำลังเป็นดอกนะครับ ก็โดนไปแปดต้นนะครับ โซนที่เป็นลูกโดนไปสองต้น นะครับ ดอกกำลังสวยเลย นะตอนนี้ก็กำลังไล่ค้ำนะครับ นะโดนทุกเจ้านะครับ โดนทุกสวน นะพายุ แรงจริงๆ แต่ต้นนี้น่าจะรอดนะครับ ต้นนี้รอด อ่าต้นนี้ เนี่ยครับมาดูสภาพดอกมันนะครับ คือดอกมันโห นะ เนี่ย ดูดอก โค่นแต่ต้นนี้ไม่น่าจะตายนะครับ ต้นนี้ไม่น่าจะตาย แล้วก็ไล่ ไล่ค้ำนะครับ เนี่ยดอกกำลังสวยเลย ต้นนี้ ต้นนี้ก็น่าจะรอดนะครับต้นนี้ ต้นนี้ก็โค่น ดูดอกมันกำลังสวยเลยนะครับ ฝนก็ตกไม่หยุดเลยนะครับ ตกทุกวัน ดูดอกเขาครับ โอ้โห เป็นมุมที่ตั้งใจไว้ นะครับ ว่าจะ ถ่ายทำคลิป ช่วงตอนดอกบานนะครับ นี่ ดูมุมนะครับ มุม นะ เป็นมุมที่สวยมาก แต่ว่าต้นนี้ดันโค่นไปซะก่อน ก็ถือว่าไม่เป็นไร นะ รู้สึกจะตายสองต้นนะครับ ตายสองต้น อายุเก้าปีนะครับ อายุเก้าปี เนี่ยต้นนี้ตายไปเลย เนี่ยครับ โอ้โห ดอก หมดเลย เสียดายมาก หกสิบเจ็ดสิบโลได้นะเนี่ย ผลผลิตนะครับ น้ำหนัก หมดเลย ต้นนี้ก็ตาย นะครับ ดู รากนะครับ รากขาดไปเลย ลมแรงมาก เดี๋ยวพาไปดูต้น นะครับ ต้นที่ที่ เป็นเป็นลูกนะที่มันโค่น อ่า นี่ฝั่งต้นเล็กนะครับ ต้น ฝั่งนี้ก็จะทำสาร ตอน ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับเนี่ย นี่โค่น รู้สึกว่าต้นนี้มันจะโค่นใหม่นะเนี่ย ต้นนี้โค่นใหม่นะครับ โค่นใหม่ โอ้โห ดู ดูลูกดูช่อนะ นี่วันนั้นมาดูมันโค่นแค่สองต้นนี้นะครับ อ้าไม่น่าตายนะ ไม่ตายนะครับ ดูแล้วไม่ตาย นี่ดูไม้ค้ำเนี่ย เนี่ยที่เอาไม่อยู่นะครับ เป็นช่องลม แล้วมันโค่นรู้ใจมากเลยครับ ตรงนี้ก็คือเนี่ย สองต้นนี้นะครับ ก็คือ หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ผมจะตัด ผมจะตัดต้นต้นที่มันโค่นนี่แหละ มันก็รู้ใจนะ นี่มันโค่นต้นต้นที่ผมจะตัดนะครับ ต้นนี้ ก็คือต้นนี้นะ โค่นดูไม้ค้ำระเนระนาดเลย แล้วก็เหลือต้นนี้ไว้ คือผมจะ โค่นแบบสลับฟันปลานะครับ คือมันมันเบียดกันแล้วไม่ไหวแล้ว โค่นอ่า มันก็มาโค่นต้นนี้ มันก็รู้ใจจริงๆเลยนะ เนี่ยมาดู มาดูช่อลูกเนี่ย โอ้โห กำลังสวยเลย อยู่ได้นะเนี่ย มันอยู่ได้นะเนี่ย แต่ว่าเราต้องต้องตัดช่อออก ช่วยเขานะครับ เพราะว่าราก รากส่วนหนึ่งมันมันจะขาดนะครับ รากส่วนหนึ่งมันจะขาด พอขาดแล้วเขาก็ จะเอ่อ เขาเรียก คือส่งอาหาร ได้ไม่สมบูรณ์ เราก็ช่วยเขา ตัดช่อออกเยอะๆนะครับ น่าจะตัดออกประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัดช่อออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาอยู่ได้ นะครับ นะเป็นกำลังใจให้ชาวสวนทุกท่านนะครับ เนี่ยดูดิ โอ้โห แล้ว ทุกท่านนะ <laughs> ลองคิดดูอะ โอ้โห มันโค่นแบบ อ่าเป็นเป็นกำลังใจให้ ชาวสวนทุกท่านนะครับ นะต่อสู้กับภัยธรรมชาติ นะเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ แม้ว่าเราจะ ค้ำ นะดีแค่ไหนถ้า นะครับถ้ามันจะโค่นนะครับเรา ห้ามไม่ได้ นะครับเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว เนี่ยถ้าอย่างนี้นะครับเขาอยู่ได้ยังอยู่ได้อยู่นะครับแต่ว่าต้องต้องตัดช่อออกเยอะๆเลยนะครับตัดช่อออกเยอะๆนะเพื่อที่เขาจะได้เลี้ยงลูกให้มันโต นะครับ เนี่ยเลี้ยงลูกให้มันโต อย่างเงี้ย ถ้าไม่ตัดออกนะครับ ลูกเขาจะไม่โตเลยนะครับลูกเขาจะอยู่แค่ประมาณเหรียญสองบาทนะครับ เหรียญสองบาท ขึ้นไม่เกินเหรียญห้าบาทนะครับไซส์ นะเดี๋ยวต้องตัดออกนะครับตัดช่อออก โอเคนะครับ ก็ นะก็มาตรวจเช็คแปลงนะครับหลังจาก พายุนะครับ พายุเข้านะครับหนักจริงๆนะครับแล้วก็ ไฟดับไปประมาณ ครึ่งคืนนะครับดับตั้งแต่เที่ยงคืน นะครับ ไฟฟ้าดับ น้ำไฟมาอีกที เกือบสองโมงเช้านะครับ เนี่ยลำไยก็ประมาณนี้ โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม นะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ชาวสวนนะครับที่เจอภัยพิบัติจากธรรมชาติแบบนี้นะครับ โอเคขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขกับการทำลำไย แล้วก็นะครับสู้ๆนะครับ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ